โรงงานหล่อเกินปั๊มเกินไว้บ้างไหมครับ คือถ้าถามผมมาอย่างเงี้ยผมก็จะตอบไปตามความจริงนะ ตอบตรงๆ จะได้เคลียร์แล้วก็เข้าใจตรงกันสำหรับคนที่เล่นพระนักสะสมนะ คือผมสมมุติอย่างนี้แล้วกัน ผมเป็นโรงงานที่จะหล่อลาบูบูแล้วกันนะ ผมหล่อลาบูบูเนื้อโลหะขึ้นมา ลูกค้าสั่งผม 1,000 องค์ อย่าลืมว่างานหล่อเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะหล่อเสีย สมมุติว่า1,000 องค์เนี่ยเปอร์เซ็นต์เสียมันอาจจะ 5% มันก็คือ 50 องค์ถูกปะ คำถามคือแล้วถ้าเกิดว่าผมเข้าไปพอดี 1,000 องค์แล้วมันเสีย 50 องค์เนี่ย แสดงว่างานต้องขาดถูกไหม งานขาดแล้วผมต้องทำยังไง ผมก็ต้องมานั่ง ทำทุกขั้นตอนใหม่อีกรอบหนึ่งไม่ว่าจะเป็นฉีดหุ่นเข้าปูนหล่อแล้วก็อะไรเปิดเตาล้างทำผิวทุกอย่างหลายขั้นตอนพวกนี้ผมต้องมานั่งทำใหม่เพื่อที่จะต้องหล่อแก้ลาบูบู 50 องค์ทำไมเราไม่หล่อในวันที่เราเปิดเตานั้นอะ